สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้จะมาทำคลิปสอนแก้คนที่ใช้ x สามหกศูนย์ ce ในการแปลงจอยแล้วขึ้นแถบสีแดงๆตรง controller หนึ่งนะครับ ที่กดจอยไม่ได้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวสอนวิธีการทำกัน เริ่มตั้งแต่ดาวน์โหลดแล้วก็ไปลองทำกันครับ โอเคนะครับ เข้ามาที่เว็บ x สามหกศูนย์ ce ก่อนนะครับ ผมจะลองทดสอบเป็นเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เลือกดาวน์โหลดไปครับ เดี๋ยวเว็บลิงก์ x สามหกศูนย์ ce ก็ไปดูในคำอธิบายใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้อะผม test โหลดมา สองสาม รอบละ โอเค นี่นะครับ โหลดมาเสร็จก็เดี๋ยวซูมจอใกล้ๆแล้วกันนะ โหลดมาเสร็จก็แตกไฟล์ก่อนครับ แตกไฟล์เสร็จก็จะได้โฟลเดอร์มา จะมี x สามหกศูนย์ ce อยู่ก็เข้าไปนะครับ คลิกขวา Run as admin ครับ แล้วก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มาฮะ กด create นะครับ แล้วก็กด next นะครับ กด finish ครับผม ดูตรงซ้ายบนนะครับ ขึ้น controller หนึ่ง สีแดงฮะ วิธีแก้คือกดที่ auto แล้วเลือก yes โอเค เป็นสีเขียวแล้วนะครับ กดที่จอยตัวเองได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ แก้ได้แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็เกิดกดแล้วมันไม่ตรงก็สลับเอานะ อย่าง x x ไม่ตรง y ไม่ตรงก็สลับเอา อ่ะ แต่ผมสลับให้ดูนะ สมมติผมกดเนี่ย y มันไปติด x กด x ติด y สลับกันนะครับ ดูนะ อันนี้เป็น button สี่ อันนี้เป็น button หนึ่งนะครับ ก็สลับกันนะครับ กดติ๊ก dropdown ลงมานะครับ เลือกไปที่ button เปลี่ยนเป็น button หนึ่ง อันนี้ก็เป็น button สี่ ครับ แล้ว B กับ A ก็สลับเหมือนกันนะครับ ก็ต้องเป็น button สอง กับมัน button สาม โอเค เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ ในการแก้ไข จอย controller เป็นสีแดง แล้วกด save เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ